จีนและญี่ปุ่นนะครับเกิดความตึงเครียดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับและทั้งสองประเทศนี้เนี่ยทะเลาะกันเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของไต้หวันนะครับผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยดันไปพูดว่าถ้าจีนบุกไต้หวันเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยก็จะตอบโต้กลับนะครับมันเลยก็เลยทำให้จีนเนี่ยโกรธมากนะครับแล้วก็บอกว่าไต้หวันนี่คือเรื่องของเราคุณอย่ามายุ่งต้นเรื่องก็คือคำพูดที่มันรุนแรงของฝั่งญี่ปุ่นนะครับมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยไม่พอใจและก็เลยทำให้จีนเนี่ยออกตอบโต้ทันทีนะครับจีนเนี่ยเอาเรือนะครับไปเทียบท่าฝั่งนะครับใกล้ๆเกาะเซงกากุนะครับที่ญี่ปุ่นดูแลอยู่นะครับแต่จีนเนี่ยก็สวนกลับมาว่านี่ก็เป็นเกาะของฉันเหมือนกันสรุปแล้วเนี่ยเกาะนี้เป็นของใครกันแน่ก็ต่างคนต่างแย่งว่าเป็นของฉันเหมือนกันและทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ทันทีนะครับและทางจีนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นการขู่กันเหรอทางญี่ปุ่นเนี่ยก็เพิ่มกำลังการป้องกันนะครับและจีนก็มองว่ามันเป็นการยั่วยุญี่ปุ่นเนี่ยก็กลัวว่าจีนเนี่ยจะใหญ่เกินไปนะครับทางจีนเนี่ยก็ไม่ชอบนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมายุ่งเรื่องของเขานะครับและก็การทะเลาะกันในเรื่องของไต้หวันเนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดทำให้สองประเทศนี้เนี่ยเกิดความตึงเครียดที่มันสูงขึ้น